เดี๋ยวบีบงานน้องๆก่อนบีบงานน้องๆก่อนพี่ขอให้เป็นแบบ mood แฟชั่น fierce พี่อยากได้ mood แบบว่า เรามันตัวแม่อะ เรามันตัวแม่ออกซิเจนเอาเราไม่อยู่ ลองลอง
Like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.
ผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ในห้องผ่าตัดนะคะ ของคุณหมอโอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะเคสนี้
คือเคสนี้เนี่ยคือเดิมหน้าผากเขาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วตัวจริงแล้วเนี่ยตัวมันจะมีเว้าของตัว M ที่ขึ้นมาด้วยนะครับ
ค่ะ
เคสนี้เนี่ย คือเท่าที่คุยกันเนี่ยคือ ผม plan ว่าลดประมาณ 1.5 เซนนะครับเคสนี้ก็เนี่ยตัดออกมาแล้วได้ลงมาประมาณ
ค่ะ
1.5 เซนนะครับ ถ้าแคบกว่านี้เดี๋ยวมันจะดูแปลกเกินนะครับ
อื ม ค่ะ
1.5 เซนเนี่ยมันกำลังพอดีกับเขาแล้ว
อนุญาตให้ดูจากด้านข้างก่อนคุณผู้ชมคะด้านข้างชัดเจนมากนะคะว่ากรอบหน้าคนไข้เนี่ยมีการล่นลงมานะคุณผู้ชมคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าอัตราส่วนใบหน้าของคุณแทนคุณเนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นอัตราส่วนที่เขาเรียกว่าอะไรอัตราส่วนทองคำนะคะ1ต่อ1นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะส่วนคนที่สนใจรีบทักกันมานะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเคสคุณแทนคุณนะขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้ก่อนใครสนใจก็รีบทักกันมานะคะ สวัสดีค่ะ